โอเค You want? โอเค เอามาลูกมาใครระบายสีมา ชี้ได้เลยนะลูกดูให้ทั่วแล้วชี้เลยลูก
รูปไหนคะ
ค่อยๆดูลูก
ที่บอกแล้วชี้เลยนะครับรูปไหน
อ้าวไปลูก
ไหนคะ
ใส่เสื้อดำๆเหรอ
ใส่เสื้อเหมือนพี่
อ้าวโอ้โหมันก็นี่เลยนี่ตัวนี้เลย ไปลูก ไป
อ่ะเดี๋ยวพี่จะ เข้าไปในห้องครัวแล้วไม่วิ่งเล่นไม่คุยกันเสียงดังนะคะเพราะคุณครูสอนนะลูก ตั้งใจฟังนะคะวันนี้เราทำเมนูอะไรนะ ขนมปังซูชิโรที่ผู้กองได้นะลูก
น้ำมาไหมคะ
โอเค เดี๋ยวหนูเดินเข้าไปนะคะล้างมือนี่ค่ะล้างมือให้เรียบร้อยนะแล้วก็เช็ดผ้าสีน้ำเงินนะคะ เดินมาเลยค่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะคะ
มาค่ะมานั่งมานั่ง มานั่งค่ะพี่ป้านั่งกับเพื่อนไหม มานี่มา มานี่มามานี่มาอ๋อนั่งข้างๆเพื่อนนั่งข้างๆ
อันนี้ก็ได้ลูก
ไม่กิน
อ่ะไม่กินแล้วก็กลับใช่ไหมโอเค ไหนซูชิโร่เป็นไง
จิ้มขึ้นมาหนึ่งชิ้นจิ้มขึ้นมาหนึ่งชิ้นแล้วโชว์ขึ้นมาเร็ว
ว้าว
แม่จิ้มขึ้นมาหนึ่งชิ้น
แล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูป เป็นไงทำง่ายไหมลูก ง่าย
ไส้กรอก
มีไส้กรอกอะไรอีก
อุปกรณ์ง่ายมาก
อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
ไส้กรอกมีขนมปัง มีสาหร่าย แล้วก็ มีแครอท โอ้ อุปกรณ์เก็บง่ายมาก นี่ก็จะได้แต่ซูชิโร่
อ๋อเป็นซูชิโร่
พวกมันไม่ต้องเตรียมนะ ถ้า ไม่เช็ดมือด้วย
มีเช็ดมือด้วย
ไหนเนี่ยเย็น
เย็นทั้งคู่แล้วอันนี้เย็นอันนี้น้ำอุ่นนี่น้ำเปล่า ก่อนทำเป็นชิ้นๆไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งในห้องครัว
โอเคแล้วก็ขนมปัง
เราจะไม่วิ่งในห้องครัว
มีอะไรบ้าง
แตงกวา แตงกวาแตงกวา ถ้าไม่ใช้แตงกวาเธอเลยได้กินแตงกวาอร่อยมาก
อ๋อโอเค มันก็เลยได้เป็นแบบเมื่อกี้ใช่ไหมคะไว้ขอบคุณพี่เขา
ขอบคุณครับ ของมือครับ
ก็เอากลับบ้านไป คล้องแล้วห้อย
ไม่รู้ไม่ใส่
เออเห็นไหม
เฮ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอ
อี อันนี้ยังไม่แกะก่อนเอาวางไว้ก่อนเทหมดหรือยัง สำรวจดูสิ ตัว C มาต่อกันโอเคไหมอ่ะอันนี้เก็บไว้ก่อนเอาแบบไหน ดีหรือ
ธรรมดา
แบบไหนก็ได้
ถ้าธรรมดาจะเป็นแบบร้อยอย่างเดียว
ใช่ไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> เราเสียบเสียบเสียบใส่ไปเลย C กับ C เอามาชนกัน
อ้วอ้ว
เห็นไหมมันก็จะต่อกันเห็นไหมพอต่อกันเสร็จมันก็เอาตัวมาต่อกัน
หนูเคยใช้แต่แบบลูกหนูเคยใช้แต่แบบเส้น
แบบเส้น
หนูเคยใช้แต่ยางยืด
วันนี้แหละอัน อันนี้หนูจะได้เอาอันนี้ไปใช้ที่บ้านเอามาต่อกันให้จนหมดนะโอเค
เสร็จมันบวกอันนี้ไปด้วย ใช่ไหม
ต่อตัว C ให้เสร็จก่อน
อูด N G R C B U N U V อูดอ้วอ้ว ซีมันแข็งหน่อย อ้วทำไมไม่ได้สักทีเนี่ย ไม่หรอก เดี๋ยวกดจะเรื่อย ว่าทำไมมันไม่มีกลูสักทีอ้ว รถไฟฟ้าสถานีต่อไปจอดรถ คุณสามารถเห็นเส้นทางโดยรถไฟฟ้า BTS ได้ที่สถานี Next station Next pier นี่จะยากหน่อย อ้ว ที่ว่าต่ออย่างนี้เหรอ
ใช่เอา
ต่ออย่างนี้หรือว่าอย่างนี้
S ฝั่งละตัว ฝั่งนี้หนึ่งตัวฝั่งนั้นหนึ่งตัว ต่อตัว C
ไปต่อ S ก่อน S ต่อตัว C แล้วครับที่คล้องแมส ทำตามโทริได้ง่ายๆเลยนะครับ
นั่งนี่ก็ได้
นั่งไหนดีถึงไม่มี
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย ต้องการเขียวเข้มนะ เขียวอ่อนมันไม่เหมือนนะ เข้มหน่อย เธอตรงนี้สวยจะมีผู้ชายหลอกเธอมันก็เป็นแบบนี้พ่อบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เธอจะมีเงินมีผู้ชายมาหลอกฟังเธอ อาชีพได้ก็สักชีวิตยาเพื่อไว้ ชีวิตบวกแสนสั้นเรื่องใดก็อย่าเอามีดกรีดเลย หนึ่งแผลคนเลือดหนึ่งหยด งแม่ที่กลับจะ ความคืนนี้ ดี ลำเพอ จะมองกันนะ เมื่อมันโตที่จากธาตุมันไม่มีหรอกจะมีไฟฟ้าแทน ลง มาอีกครั้ง แต่ไม่คือทุกอย่างที่มีความหมายเพียงว่า เพียงที่นี้ ผิดลำเอ เสร็จแล้ว ก็ขอสีแดงหน่อย สีแดงสีแดงสีแดง สีแดงสลับอะไรเนี่ย แดงสลับดำ
มีเวลา10 นาทีนะเดี๋ยวเราไป แล้วกีตาร์ไปไหน
แดงสลับดำแม่ แต่ว่ามันสลับกันแบบนี้อ้าว สีหมดเฉย แค่มันข้างบนนะสี
ได้ตัวอะไร
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
ป่ะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูโซนไดโนเสาร์กันเลยนะคะกับของในพิพิธภัณฑ์เด็กค่ะทางด้านเข้าก็จะเป็นเหมือนเราเข้าไปในอุโมงค์แห่งกาลเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะด้านในมีอะไรกันบ้างตามโทริเข้าไปกันเลยนะคะ
ได้ไหม แม่มันกินเราไหม
ลองดูสิคะลูก
อ้าว
<laughs>
ตรงนี้ตรงนี้
นี้
ส่วนตรงนี้ก็คืออาหารชิ้นเนี้ย เอาขึ้นแล้วก็หยิบมาวางไว้ที่เดิมก็จะมีเสียงไดโนเสาร์ร้องอะค่ะเป็นการให้อาหารทดลองการให้อาหารของเด็กๆอะค่ะ ตรงนี้เด็กๆจะแบบว่าวิ่งหนีเกือบทุกคนจริงๆนะคะถ้าเด็กคนไหนมาลองดูค่ะสนุกดี
อะไรเหรอ อาหารของไดโนเสาร์
อะไรถึงถูกอะแม่
นี่กินเนื้อ
ตัวนี้กินเนื้อ
ถูกเหรอ
ใช่
แม่คะแต่ว่าที่เขาอ่านว่าผิดคืออะไร
นะครับผิดเขาก็บอกไม่ใช่อยู่ข้างล่าง
แม่เขาอ่านว่าอะไรเหรอ
เนี่ยเหรอบทอวสานที่ลึกลับ
มีพันอะไรบ้างเหรอ
มีอุ เขาบอกว่าทำไมไดโนเสาร์ถึงสูญพันธุ์ไงเป็นเพราะภูเขาไฟระเบิดโดนสัตว์อื่นคุกคามหรืออุกกาบาตของโลก
แม่แล้วอันนั้นคืออะไร แม่
ที่แล้ว
เหรอ
แมงดาทะเล่
ใช
พ่อครับแล้วทำไมไดโนเสาร์ถึงตายอ่ะ
ก็มีหลายทฤษฎีหรอก
แอมโมไนต์
ลาวาเหรอ
ทฤษฎีคือสิ่งที่ยังไม่พิสูจน์ก็คือคิดค้นคิด
ปลาโบราณโทรี่ดูปลาโบราณ
อะไร เนี่ยปลาตัวนี้ยังมีอยู่ในโลกนะ ปลาซีลาคาน
เอออัน แม่คะ
อันนี้คือลูกสน
ครับเขาไม่กินกันเขาบอกเหม็น
นี่คือ อาร์พีออฟเทอริกไดโนเสาร์ที่มีขนคล้ายนกถือเป็นนกรุ่นแรกของโลก ยังมีลักษณะกระดูกสัตว์คล้ายสัตว์เลื้อยคลานค่ะ ว้าวเด็กๆสนุกมากเข้ามาไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะทุกคนอันนี้คือเต่าโบราณ
เหมือนวันนี้เลยปลาปกคลุมไปทั่วโลกพืชพันธุ์ทางอาหารก็ตาย
ไปเหรอ ทั้งที่ว่านั่งหลับ
สร้างหมดเลย
เหรอ
บางตัววิวัฒนาการให้อยู่รอดได้ก็ปรับขนาดเล็ก
เอาเลยครับ บัว เอาสองอันเลย
โอ้ เดี๋ยวเราไปตามดูโทริเล่นละครโรงเล็กกันค่ะ ตอนวันนี้รู้สึกจะแสดงเรื่องรูปหมู3ตัวนะคะ ว่าจะสนุกกันขนาดไหน เดี๋ยวตามเข้าไปดูโทริกันเลย
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
เดี๋ยว ที่เขาไม่ได้หรอก
เดี๋ยวโดนต้มนะ ป้องกันให้ดีนะเดี๋ยวคุณอาจะแวะไปหาเรานะ มาเราลองมาเล่นกันนะครับ
ตอนนี้ดี เลือกเลย
นี่แม่หมูนะโทริ โทริอยู่ไหนเอ่ยน้องคนเล็กอยู่ไหนเอ่ยหมูน้อยหมูน้อยอยู่ไหนเอ่ย อ๋อนี่หมูอยู่นี่
นี่หมูหนูอยู่นี่
เรามาโชว์หมูกันโทริทำแบบคุณอานะ จะได้เห็นหมูเนาะ การละครั้งหนึ่ง มีพี่น้องหมู3คน คนโต โบสีเขียวพี่คนโต พี่คนรองโบสีแดงแล้วคนน้องชื่ออะไรครับ ชื่อโทริใช่ไหมครับใส่โบสีอะไร
โบสีอะไรครับ
โบสีอะไรเอ่ยสีเหลืองปะครับ
โบ
เอาวันหนึ่งคุณแม่ก็เลยพูดขึ้นมาว่า ลูกๆต่อไปนี้ลูกๆต้องออกไปสร้างบ้านอยู่กันเองนะ ไปสร้างบ้านกันคนละหลังนะ พร้อมไหม
พร้อมไหมครับไปอยู่ข้างนอกแล้ว
ไปตลาดกันเร็วไปตลาดไปเลือกวัสดุทำบ้านกันเร็ว
ต้มน้ำร้อนเลย
ต้มน้ำร้อนเลย ต้มแล้วต้มรอเลยเหรอ นี่ดูพี่คนโตโทรินี่ พี่คนโตสร้างบ้านเสร็จแล้ว พี่คนโตเลือกวัสดุสร้างบ้านเป็นฟาง ใช้เวลาแป๊บเดียวสร้างบ้านเสร็จ ราคาไม่แพงด้วยเห็นไหมครับ ส่วนพี่คนรองไปตลาด ได้ไม้มา ก็เลยเอาไม้มาทำเป็นบ้าน
เอ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้แช็คไปแช็ค
ใช้อะไรนะไฟแช็กใช่ไหมครับ
ใช่เอาต้มไปต้มมาม่าเลย
ต้มน้ำรอด้วยนะแต่ดูบ้านโทริก่อนเร็วโทริใช้บ้านทำจากอะไร บ้านโทริทำจากอะไรครับ
นี่แล้วก็ต้มน้ำร้อน
ต้มน้ำร้อนเนาะ บ้านโทริ บ้านโทริแข็งไหมทำจากหินใช่ไหมครับ
บ้านโทริ
โอ้โหในชูบ้านสิชูบ้าน ว้า อยู่บ้านด้วยนะ
อยู่ในบ้านไว้
เดี๋ยว
หมูอยู่ไหนครับหมู
ตกดึกเดี๋ยวจะมีสัตว์ร้ายมากินหมู ปรากฏตกดึก เจ้าหมาป่าโผล่ขึ้นมา นี
นี่แน่
่
ยิงตุ้มตุ้มตุ้
ยิงเลยเหรอ
ม ตัวนี้มีปืนแล้วตุ้ม
หรอ โทริต้องเข้าไปอยู่ในบ้านก่อนนะ
บ้านก่อนบ้านเราไม่มีปืน
ยิงตอนนี้ไม่ได้ละกันโอ้ยบ้านหลังนี้ไม่คลนามือข้าหรอกเพราะมันทำจากเศษฟาง เดี๋ยวข้าเป่าทีเดียวบ้านก็ปลิวแล้ว เจ้าหมาป่าเขารวบรวมพลังลมุ
ต ม
เอาโทริช่วยกันเป่าเร็ว1 2 3บ้านปลิวไปแล้ว พี่คนโตกลัวโดนหมาป่ากินวิ่งหนีไปหาพี่คนที่สอง
ไปเอาคนที่สามได้ไหม
จะไปหาโทริแล้วนะโอ้ยบ้านหลังนี้ทำจากไม้
หาคนที่สองก่อนบ้านใกล้กว่า
สบายละ
ตูม
ข้ากระแทกสองทีบ้านก็พังแล้วปัง
นี่แน่
ปัง โทริเร็ว
ต้มน้ำแล้ว
ต้มน้ำแล้วนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้มน้ำตูม
เอาพี่เข้าไปอยู่ในบ้านก่อนเร็ว
ไป ใส่น้ำแล้ว
เอาพี่เข้าอยู่ในบ้านด้วย
เอาใส่น้ำแล้ว
ใส่น้ำไว้นะแล้วโทริอยู่ไหนโทริ
ไปน้ำไปน้ำตืดใส่น้ำไว้
ใส่น้ำไว้นะ
แพ็ค
ย่องมาแล้วนะ โอ้ยบ้านหลังนี้อยู่กัน3ตัวเลยเฮ้ยบ้านหลังนี้มันดูแข็งจังเลยเนี่ยบ้านสร้างจากอะไรเนี่ย ที่ไม่ใช่ฟางไม่ใช่ไม้ แต่ข้าคิดว่าข้าใช้พลังลมเป่าก่อนดีกว่า1 2 3ปู อุ้ยบ้านก็ไม่ปลิวงั้นข้าต้องขอแรงของข้าชนแรงๆดูซิบ้านจะพังไหม
นี่แน่
ตึง
นี่แน่เดี๋ยวต้มน้ำอยู่
โอ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรข้างใน เอ้ยมีปล่องอยู่ข้างบนน่าจะเป็นปล่องฟัน
โอเคต้มน้ำไม่เป็นไรเดี๋ยวต้มน้ำแล้วปืด
ข้ามุดขึ้นไปตรงนี้ดีกว่า ตรงไหมนะตรงไหมนะ
ต้มไปแล้วจุดไฟแช็กกระทะแล้วก็จุดไฟต้มน้ำแล้ว
ต้มยังเดือดหรือยัง
เดือดแล้ว
ข้าจะลงไปกินเจ้านี่อยู่กัน3ตัวเลยอิ่มแล้วทีเนี้ย
เดือด
ข้ามาในบ้านแล้วเอ้ยแต่ข้าตกลงไปในกระทะอะไรเนี่ยร้อนจังเลย ข้าไม่กินแล้วหมูบ้านนี้ร้อนจังข้าไปแล้วนะ ปีนหนีแล้ว โอ้ไปแล้ว รอดตายหรือยัง
รอด
รอดตายแล้วใช่ปะดีใจก่อนเร็ว เฮ้เร็วเฮ้ นี่เห็นไหมหนูอะปกป้องพี่ชายทั้งสอง เพราะหนูทำยังไงครับโทริทำยังไงหมาป่าถึงกินไม่ได้ ต้มน้ำ
ก็เลยตายเลย
อ๋อเหรอ
ต้มน้ำไปเลย
กระทะใบใหญ่ไหมครับเนาะแต่เรื่องนี้เขาสอนอะไรรู้ไหมโทริเห็นไหมคะว่าบ้านสามหลังเนี่ยหลังไหนแข็งแรงที่สุด ดูสิ
สุดท้าย
หลังสุดท้าย ดูซิว่าพี่คนโตก็สร้างบ้านจากอะไรครับหมาป่าถึงเป่าลมทีเดียวบ้านพังเลยเศษอะไรเอ่ย เศษใบไม้ใช่ไหมเป็นฟางเนาะไม่แข็งแรงใช่ไหมครับ ส่วนหลังนี้แข็งแรงเหมือนกันเป่าลมเนี่ยบ้านไม่ปลิวหรอกนะแต่ว่าหมาป่าใช้ตัวในกระแทกบ้านก็แตกพังอยู่ดีเพราะบ้านทำจากอะไรครับ ทำจากไม้ส่วนบ้านหนูแข็งแรงมากหมาป่าเข้าไม่ได้ต้องปีนปล่องลงมา เนาะเข้าบ้านนี้ทำจากอะไร อีกหินเนาะ
ก็ไม่เตะก็ไม่ทาง
ใช่นักแสดงบ้านนี้แข็งแรง ที่สุดเนาะ
ใช่แล้วโดน
ทำอะไรหนูต้องตั้งใจเนาะนะคะนะตั้งใจเรียนตั้งใจทำการบ้านเนาะนะคะแล้วก็จะเหมือนเนี่ยแข็งแรงแบบบ้านเรา
แล้ว
เก่งมาก อะโทริโชว์นี่วันนี้เป็นนักแสดงโชว์บ้านของเรา
ต้องให้นี่ก็
เล็ก
โทริเร็วโทริโทริ
รอบที่แล้วโทริเป็นอะไรรอบที่แล้ว
รอบที่แล้ว
อันนี้ตรงครับ โต๊ะอย่างนี้นะโต๊ะไซส์ความสูงประมาณนี้ วัดระฆัง
วัดกัลยาณคัง
อันเนี้ย
วัดกัลยา
วัดกัลยา
เคยมี เคยมีอยู่
เคยมีอยู่
เคยมีอยู่นะ
ฝรั่งเศส
ว่าเขาก็บอก
ไม่ก็ส่ง
ไม่ก็กดผิด
ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
ไม่ใช่พ่อกดผิด โอ้ย มันไปไหนแล้วเนี่ย
เหรอ
โอ้
เป็นอะไรดี
วันนี้พ่อ
ทางนี้ออกทางนี้
ไม่ใช่แม่เดี๋ยวแป๊บนึงแม่
เขาปิดแล้วลูก
ค่ะ
ละครเขาปิดมั้ย มีเสียงเข้าไปที่อะไรเนี่ย
ไปมันก็จะ รู้แล้วหนูทำเป็น
ตกลงหนูนั่งตามกับพี่มานะใช่ไหม
หายไปไหนอ่ะแล้วพาหนูหายไปไหนอ่ะพี่
วันนี้เรามาทำกิจกรรม ขวดเป่าลูกโป่ง ที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยหนูฟังก่อนลูกอย่าเพิ่ง
ฟังก่อนลูกฟังก่อนคุณครูก่อน
ฟังก่อน
ฟังก่อน
วันนี้เราจะให้ขวดอันนี้นะลูกเป่าลูกโป่งแบบนี้ นะเป่าลูกโป่งแบบนี้เลยดูดิว่ามันจะเป่ายังไงนะอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะวันนี้นะลูก อันดับที่หนึ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะผงขาวๆนี่เขาเรียกอะไรรู้ไหมลูก แม่โทษนิดนึงไม่ต้องนอกก็ได้หรือถ้าจะ เขาก็คุณแม่นั่งโซดานะหรือว่าเขาเรียกว่าผงฟูนะลูกอันนี้คือผงฟูเป็นผงที่เขาใส่ในไหนรู้ไหมใส่ในขนมปังแล้วเขาไปอบไปนึ่งอย่างเงี้ยลูกเห็นไหมแล้วมันจะฟูขึ้นมาเพราะนี่คือผงฟูนะ แต่ไม่ได้ใส่เยอะอย่างนี้นะลูกใส่นิดเดียวนะ และอันดับที่สองที่เราใช้นะครับอันนี้น้ำใสๆนี่เขาเรียกอะไรรู้ไหมลูก
น้ำเชื่อค่ะก๊อก
ฮะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูอ่ะโทนี่รู้จัก
น้ำส้มสายชูเคยเห็นไหมเวลาเขาใส่ในพริกนะลูกเห็นไหม
ที่ว่าทำไข่เค็มอ่ะ
มันจะออกรสเปรี้ยวๆนะลูกนะ
ที่ว่าเอาไว้ทำไข่เค็มอ่ะ
แล้วแต่เขาจะชอบไข่ชอบไข่ก็ได้นะ แล้วอันนี้นะลูก อันนี้นี่อุปกรณ์นี้คือ ขวดนะลูกนะนี่คือขวดนะ แล้วอันนี้ ลูกโป่งนะลูกลูกโป่งคือสิ่งที่จะใช้ในการเป่าวันนี้นะเนี่ยลูกอันดับแรกนะจะให้หนูทำอย่างนี้นะลูก อันดับแรกนี่นะ อันนี้น้องเล็กเนี่ยอาจจะทำลำบากนิดนึงลูกทำอย่างนี้นะลูกหนูต้องใช้อย่างนี้นะ หนู ใช้เกลืออย่างนี้นะลูกแล้วหนูค่อยๆตัก
รู้แล้ว
เบกกิ้งโซดานะใส่เข้าในนี้นะแล้วก็ค่อยใช้ไม้กระทุ้งให้มันไหลลงมาในนี้นะ
ที่ว่าถ้าเกิดน้ำมันเข้าไปมันก็จะใหญ่
เดี๋ยวก่อนหนูลองทำก่อนลูก
พอ เราปล่อยมันก็จะพุ่ง
เอางี้นะหนูทำงี้นะเอางี้นะเอาหนูลองกลวยนี่ก็ได้ไอ้สี
ไหม
มา
ส้มนี่ก็ได้
ไอ้นี่มาไอ้นมนะเอามา
ได้ไหมลูก หนูยังต้องเตี้ยนิดหนึ่งว่าหนูน้องตัก
มา
อ่า
ยืนก็ได้ยืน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 
หนูยืนขึ้นก็ได้ลูกยืน
ยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้น
โอเค เดี๋ยวก่อนลูกใจเย็นลูกนั่งเฉยๆก่อนหนูต้องนั่งเฉยๆก่อนนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราทำพร้อมกันลูกเดี๋ยวทำพร้อมกัน อุ้ยโทษ
ตักมาตักมา
อุ้ยอย่าเป่าไม่ได้ไม่ได้อย่าไปอมนะลูกอย่าไปอม
อย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่าลูกไม่เป่าไม่เป่า
อย่าไปอมนะลูกอย่าไปอมเราใส่ผงผงเข้าไปลูกใส่ผงผง
ถ้าก่อนโอบก่อนโอบจะทำถ้าเป่าไปก็โดนกินหมด
ก่อนอบก่อนอบ
อืมอืมอืม
เลย
อ่ะเอาเราใส่
เอาเดี๋ยวเราใช้เทมันก็ได้เทก็ได้
มาเทเลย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 
เท อันนี้เพิ่งพอแล้วลูกพอแล้วลูกเดี๋ยวให้เทแล้วกันลูกเอาพอก่อนลูกพอก่อน
อ่ะเทเลยเทเลย เทเลย
เดี๋ยวนะ
ขอดูตอนเยอะๆหน่อย
อืม
ก็จะเยอะ
เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะ
ไม่
โอ้โหเยอะมาก อยากลองปั่น
เพราะว่ามันต้องใส่ เยอะมันถึงจะเกิดปฏิกิริยาที่มันพอลูก
เหรอแต่หนูเคยทำแต่แบบที่ว่าหยดน้ำอย่างเดียวหนูเคยใช้แบบนั้น
ทำอะไรนะ
หนูเคยใช้แบบแต่หนูเคยทำแบบใส่น้ำอย่างเดียว
อ๋อ โอเค
นะตอนนี้เราใส่
ใส่น้ำ
ผงเบกกิ้งโซดาลงไปในลูกโป่งแล้วนะอันดับต่อไปนะลูก ที่เราเทออกทางปากเลยนะลูกนะเทใส่ขวดอย่างนี้นะลองเท
อย่าเพิ่งเอาวางไว้ไม่ต้องจับ อ่ะ
แต่น้องเล็กยังไม่ให้เทหนูเทอย่าเพิ่งหนูต้องอย่าเพิ่งทำอะไรนะนั่งเฉยๆก่อนนั่งเฉยๆก่อนนะลูกนั่งเฉยๆก่อน ของหนูก็ ต้องเทนะลูกแต่หนูตัวเล็กเนี่ยเดี๋ยวคุณครูเทแทนดีกว่านะ
วางไว้อย่าเพิ่ง เดี๋ยวฟังก่อน ทำให้พร้อมๆอย่าเพิ่งนะ
แล้วครอบไปในนี้แทนนะลูกนะหนูจับขวดไว้จับขวดไว้
น้องแป๊บหนึ่งลูกน้องแป๊บดูครูก่อนดูครูก่อนให้คุณครูทำให้ค่ะ นี่เห็นไหมคุณครูทำเก่งมากดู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 
ครอบไปเสร็จแล้วนะ ขั้นต่อไปนะลูกนะ
เดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึง
แล้วทำไมมันไม่ถึงเส้น อ้าวยังไม่ขึ้นอีกเหรอ
ดูกลัวมันจะขาด
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ใช่
เดี๋ยวมันจะขาด เอาไว้ไรเอาแค่นี้ก็ได้
มันก็หลุดนะ มันเก็บ
เอานะทางนี้นะต่อไปนี้นะหนูยกลูกโป่งขึ้นนะลูกยกตั้งขึ้นเพื่อให้ผงนะ เบกกิ้งโซดาในนี้นะมันลงไปในน้ำส้มนี่นะลองยกขึ้นมาเลยลูกยกอย่างนี้ยกอย่างนี้ยกอย่างนี้ยกนี้ยกนี้
ยกขึ้นมา ยกไม่ใช่ยกลูกโป่งยกลูกโป่ง
ยกลูกโป่ง
ยกลูกโป่งขึ้น
เนี่ยยก
ยกลูกโป่งขึ้นยกลูกโป่งขึ้นเก่งมาก เย
เย้
เย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรมันพองขึ้นมาแล้ว
เย
เย
เห็นไหม
ทำไมมัน
เห็
้
พองเนี่ย
นไหม
เอ้พองแล้ว
เห็นไหมลูก
เย
เพราะอะไร
พ่อดูดิ
เวลาพอมันผสมกันเสร็จมันเกิดอะไรรู้ไหมลูกมันเกิดแก๊ส
เออ
พ่อดูดิ
คาร์บอนไดออกไซด์นะลูก
พ่อครับ
โอ้
รู้ไหมลูก
เราใส่ผงไป
อ่า
เป็นบอลลูนเลย
พ่อครับพอโทริใส่ผงไปแล้วมันก็ใส่ผสมน้ำปุ๊บได้เลย
มันเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันไม่มีที่ระบายไงลูกมันก็เลยดันขึ้นข้างบน
แล้วก็ยกขวดปุ๊บได้เลย
เห็นไหมลูก ดันขึ้นก็เลยทำให้ลูกโป่งเป็นยังไง
ไม่ต้องเท
ลูกโป่งพอง
แล้วจะ
น้ำลงไป
ออกมาไม่ต้องให้
เอาแบบ
ไม่ต้อง
อย่า
อยากเอา
เทน้ำลง
เท
ลูกโป่ง
ไป
ค่ะอย่าเทค่ะลูก
ทำไมน้ำมันไม่ขึ้นต่อ
นะ
แล้วทำไม
อ่า
โอเค
มันถึงไม่ลอยอ่ะลูก
เพราะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี่มันหนักนะหนักทำไมลูกแก๊ส
อ๋อ
เพราะแก๊สมันหนักมันเลยลอยมัน
คาร์บอนไดออกไซด์มันไม่เหมือนกับ
แก๊สมันหนัก
เลยไม่
แก๊สที่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ลอย
อะไรอันนี้มันไม่ใช่เป็นลูกโป่งลอย
มองให้
มันโดนน้ำมันก็
แต่ว่าทำไมนะ
เนี่ยพอมันผสมกับน้ำส้มสายชูมันก็เลย
มันแตกตัว
อ่ะทดลองดูอ่ะลองดู
เกิดคาร์บอนไดออกไซด์นี่นะฮะ
ลองคว่ำดิ
อ่ะลองคว่ำอ่ะทดลองดูอ่ะ
เข้าไปไหม
เป็นไง
โอ้
ไม่ไป
มันจะพองขึ้นอีกไหม
อืมเออ
มันไม่ได้พอ
ไม่พองขึ้น
เออ
โอเคอันนี้ก็
แล้ว
เย
ให้หนูเอากลับไปนะเอาไปกลับไปไหมลูกถือ